เป็นไง สบายตัวนะ
สบาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยทำไมมันคันจังวะ
เป็นไรวะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคันเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันคันจังวะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะ เฮ้ยรอด้วยดิ
ตั้งสองตัวนั่นแน่แน่เลย ใครคนเลยนี่ เสร็จนี้เลย ไม่เห็นมีใครเลยอะ มันเป็นกันหมดเนี่ย แต่มีคนอยู่ข้างในสองคนดูสิกำลังออกลีลากันใหญ่เลยเฮ้ยบีบิ๊กบีบิ๊ก เจ๊เจ๊กลับไปแล้วนะ จ้าเอ๋ เมื่อกี้ น่าเกลียดน่ากลัว อย่าไปกินสิกูกลัวโยกอยู่ข้างหน้ามันจะมาเก็บมันทำไมล่ะ อย่ามาจับหัวฉันสิ จับทำไมละหมดสวยมาดีเลย อีนั่นนะ ที่อย่างเงี้ยผู้ชายเรียกดังๆที่ผีมาไม่เห็นเรียกฉันเลย ว่าเมื่อกี้ผีหน้าหมาน่ากลัวจะตาย ใครจะไปเรียกล่ะฮะฉันวิ่งก่อนนะสิวันหลังเรียกด้วยนะดังๆฉันไม่ได้ยินเลย วันนี้วันฮาโลวีนหรือเปล่าว่าทำไมผีมันเยอะอย่างนี้ น่ากลัวจังเลยอะ รวมหมดเลยฉันนึกว่าเป็นวันเชงเม้งซะอีกอีบ้า เจอไหมเนี่ย ไม่ใช่ เขาเรียกผีทะเล ผีทะเล
เฮ้ย เอาเฮ้ย กลับมาก่อนเว้ย เพื่อนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เน็บกินว่ะ ช่วยกูลงไปทีดิโอ้ย ช่วยกูลงไปที ยังจะหัวเราะอีกแล้ว
อ้าว
ไม่เอาแล้วนะไม่เอา
นี่ เอบีเป็นไรวะ
ผีหลอก น่ากลัวมากเลย
ผีหลอก ยังแกสองคนที่ยังกลัวผีอีกเหรอ
เมื่อคืนมันน่ากลัวจริงๆนะมันจะหักคอด้วยอะ
แกเห็นกระจกหรือเปล่า
จริงจริงๆจะบีบคอฉันตายแล้วเนี่ย
เฮ้อเจ้อ แน่แล้ว เห็นไอ้โน้ตไอ้มีป่ะ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงเนี่ยดูนี่เนี่ย
อะไรวะ แต่แต่ หน้าหน้าไปโดนอะไรมานี่หายไปคืนเดียว เลือดบวกเลยเหรอ โดนอะไร
มามุ้ย
มามุ้ย แล้ว แล้วลงไปทำอะไรเนี่ย
รีดพิษอะเด
อ๋อ ก็เคยเรียนมาเหมือนกันมันเป็นขั้นตอนตามวิทยาศาสตร์นะคือมันเป็นการบำรุงรักษาผิวพรรณด้วย
ไป เดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ย
ก็ก็ก็บำบำรุงผิวพรรณไปดิ
เฮ้ย ก๊อฟ เฮ้ยก๊อฟ เฮ้ยก๊อฟ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ พี่โน้ตพี่มีนอุ้ยเมื่อก่อนพวกพี่เจ๋งมากเลยรู้เปล่า โอ้โหชอบแกล้งรุ่นน้องมาเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเองพี่มาโอ้ มามา ดูด่านไหมครับ
เออพี่แดนครับผมก็จะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้คำไหนนะที่ชอบพูดอ่ะไหนพูดให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวจะโดนพี่ชัยน้อย
ดังๆดังๆ
เดี๋ยวจะโดนพี่ชัยน้อย
ดังๆ
เดี๋ยวจะโดนพี่ชัยน้อย
ใจจริงๆเลย
มันชอบทะเลเหรอ
ใช่ เราไม่ได้มาตั้งนานแล้วอ่ะ มัน เงียบสงบดีเนาะ
เราก็ชอบทะเลเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
เราว่านะทะเลเนี่ย ดูเหมือนเธอดี
เหมือนเราตรงไหนอ่ะ เราดูใสๆซื่อๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใสๆเข้ม
จริงเหรอ เราไม่ได้เค็มนะรู้ได้ไง นี่เราอ่ะมีเรื่องอยากจะสารภาพนายนิดนึงแหละ คือ ตอนที่เราเห็นนาย โดนค้นกระเป๋าอ่ะ ที่รุ่นพี่ค้นกระเป๋านายอ่ะ แล้วเขาเจอเครื่องพวกเครื่องสำอางพวกอะไรอย่างเงี้ย ฉันนะแอบหลงคิดไปนิดนึงว่านายอ่ะเป็น
โอ้คิดงี้ได้ไงเนี่ยไม่ใช่เลย
แต่เหมือนมากๆเลยนะ
เราอ่ะชอบผู้หญิงนะไม่ได้ชอบอย่างที่เธอคิดสักหน่อย
เอาเหรอ ถ้านายชอบผู้หญิงอ่ะ นายชอบใครเหรอ
เราก็ ชอบ
ชอบใครเหรอ ปิ๊ก
อยู่บนความสงสัย
ไปเดินเล่นกันเถอะ
กับความไม่เข้าใจ ว่าทำไม เรื่องราวของเราถึงเปลี่ยน รักที่เคยวนเวียน เธอที่เคยมีใจเพราะอะไร เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ทรมานในใจ สงสัยในความรู้สึก ลึกๆในใจของเธอตอนนี้ ช่วยบอกกับฉัน ให้ฉันหายข้องใจ ช่วยไขปัญหาคาใจ ที่ทนเก็บไว้มานาน โปรดช่วยบอกฉัน ว่าถ้าเธอไม่รักกัน ว่าถ้าเธอไม่มีใจ แล้วที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร
นี่น้ำหอมรุ่นนี้นะจ๊ะผลิตโดยผู้เชี่ยวชาญด้านความเป็นผู้หญิงโดยตรงเลยล่ะ
เอ๊ะ รุ่นนี้หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะอาจารย์ ขอลองใช้ดูหน่อยได้ไหมคะ
มือไวของซื้อของขายจะมาลองกันได้ยังไงล่ะจ๊ะที่ว่าพิเศษแล้วก็ไม่เคยเห็นเพราะว่าผลิตใหม่ แล้วก็ผสมฮอร์โมนเพศหญิงด้วย
ฮอร์โมนเพศหญิง
ใช่จ้ะ เวลาพอใช้ไปแล้วเนี่ยนะกลิ่นของผู้หญิงก็จะติดตัวพวกเธอไปพอเธอเดินไปไหนมาไหนกลิ่นหอมของผู้หญิงมันก็จะโชยออกมาพอผู้ชายได้กลิ่นนะ ก็จะติดหนึบเลยใช้ปุ๊บติดปั๊บเลยล่ะ
ใช้ปุ๊บติดปั๊บ
ดีไหมล่ะแล้วพวกผู้ชายทั้งหลายที่เคยวิ่งหนีพวกเธอน่ะต่อไปนี้พอได้กลิ่นปุ๊บก็จะวิ่งตามพวกเธอแทนเธอไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงอีกแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว เออเอ๊ะแต่ว่าถ้าอย่างนี้มันก็คือเข้าข่ายเสน่ห์ยาแฝดสิคะอาจารย์
อุ้ยน้องๆนั่นแหละเรียกว่าอย่าเพิ่มเสน่ห์ดีกว่า
อย่าเพิ่มเสน่ห์เหรอคะอาจารย์
อืม
เอ๊ะสนราคาแล้วค่ะอาจารย์มันตกขวดละสักเท่าไหร่คะอาจารย์ขา
อืมไม่แพงหรอกถ้าพวกเธอจะเอานะนะครูลดให้อยู่แล้ว
สองร้อยถูกจังเลยค่ะอาจารย์ อะ แล้ว สองพันเหรอคะอาจารย์ เออทำไมมันแพงขนาดนี้ล่ะคะ
อุ้ยไม่แพงหรอกจ้ะก็บอกแล้วว่าของแหมเขาผลิตมาใหม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนก็สั่งครูไว้เยอะเสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปก่อนแล้วกันนะเออ
อาจารย์คะอาจารย์คะเอออาจารย์คะเอออาจารย์ขา งานก็ได้ค่ะ นะคะ
เอ้ยติดสักทีสิลูกเอ้ยเด็กๆเขาจะได้ดูหนังกันนะ อ้า ไม่ดื้ออย่างนี้เนี่ยโอ้ย นะนะช่วยกันหน่อยสิ
อินทรีแดงทำอะไรคะ
กินข้าวอยู่มั้ง เห็นอยู่แล้วก็ไม่น่าจะถามอีกอาจารย์สมมน นี่ ถ้าอาจารย์จะเอาอะไรมาขายผมอีกแล้วนะผมบอกไว้เลยผมไม่ซื้อหรอก
โอ้ยตายจริงไม่ต้องหรอกค่ะยังไงก็ไม่รบกวนอาจารย์มิตรแล้วล่ะไม่เกี่ยวของเครื่องสำอางไปขายที่ชมรมเชียร์ได้ตั้งหลายตังค์ไม่ต้องรบกวนให้ซื้อหรอกค่ะแหมแวะมาเยี่ยมเยียนเอ๊ได้ข่าวว่าชมรมของอาจารย์เนี่ยจะถูกยุบ
ใครบอกอาจารย์
ว้าย เขาลือกันให้แซ่ทั้งมหาวิทยาลัยเลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าชมรมของอาจารย์จะถูกทุบทิ้งแล้วก็ทำเป็นห้องพักของอาจารย์ภูวดลเอ๊ะหรือว่าดิฉันได้ยินได้ฟังมาผิดๆ อยากรู้จริงๆเลยว่าเครื่องฉายหนังกับอาจารย์มิตรเนี่ยใครแก่กว่ากันคะทำไมสนิมเขอะเลยอุ้ย
นี่อาจารย์สมมนครับถ้าอยากจะไปขายของที่ไหนก็รีบไปเลยนะไปเลยไปอย่ามายุ่งกับผมได้ไหม
อ๋อ ถามนิดหน่อยแวะมาเยี่ยมเยียนโถเอ้ยไปก็ได้นะเอออาจารย์มิตรคะ ถ้าอยากได้เครื่องพ่นกันสนิมแล้วก็บอกได้ทุกเวลาดิฉันมีให้นะคะนะมีให้ <laughs> ใจเย็นๆนะอินทรีแดง <laughs> วันหลังจะแวะมาใหม่นะคะต้องแวะไปที่ห้องพักก็ได้ห้องจะถูกยุบแล้วไม่ใช่เหรอ
งานเนี้ยถ้าอินทรีแดงรับผิดชอบคนเดียวไม่ได้ซะแล้ว มันจะต้องมีคนร่วมรับผิดชอบด้วย นี่นี่พวกเธอสามคนเห็นในริวในอ๋องในบิ๊กในแดนบ้างไหม อ๋อ เอาแล้วนี่ออดเข้าเรียนตั้งนานแล้วมันรออะไรอยู่ไปที่ไป เอ๊ะเอ๊ะเป็นเด็กเป็นเล็กมายืนจีบกันกระจุงกระจิงได้ไงเห็นในริวในอ๋องในบิ๊กในแดนบ้างไหม ไม่เห็นโอ้โหอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันแท้ๆทำไมไม่เห็นเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ไม่เห็นแน่นะ โอ้ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะอ่ะสองคนนี้ เห็นเห็นในริวในอ๋องไหม
ไม่เห็นครับ
แล้วในบิ๊กกับในแดนล่ะ
อ๋อบิ๊กกับแดนเขาเดินลงมาก่อนผมอีกครับ
เหรอ เอ้ามันจะยืนค้ำหัวอาจารย์ทำไมล่ะโอ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ค้ำอีกค้ำอีกทำไมเจอฉันทีไรมันต้องตลกกันทุกคนเลยเนี่ย ไม่เข้าใจเลย นี่เธอ เห็นในริวในอ๋องในบิ๊กในแดนบ้างไหม
ไม่เห็นครับ
เออ เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลเออบีมเหรอเออเป็นไงอ่ะไม่เจอเลยนะบีม ฮะอืมสบายดีบีม
นี่นาย
ฮะ
นายนั่นแหละฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง
ฮะฮะมีอะไรฮะอาจารย์
เห็นในริวในอ๋องในบิ๊กในแดนบ้างไหม
ไม่ไม่เห็นเลยฮะอาจารย์ไม่เห็นเลย
เออโทรเข้าไปโทรเข้าไปบ้านตังเยอะเนี่ย
เออเออบีมเหรอ
มันหายไปไหนก็มันหมด อ่ะไอ้นี่ก็กดอยู่นั่นแหละกดมันเข้าไปกดมันเข้าไปตังที่บ้านเหลือเยอะหรือไง เออจะเอาหัวมุดไปตู้อยู่แล้วเนี่ย เด็กสมัยนี้เนี่ยมัน
ท่านอธิการบำเรอคะ ตอนนี้นะคะทางฝ่ายจัดสรรงบประมาณของดิฉันเนี่ยได้จัดจัดการตัดงบประมาณด้านกิจกรรมบางส่วนออกไปเพื่อนำมาใช้จ่ายในการสนับสนุนกีฬาของมหาวิทยาลัยแล้วล่ะค่ะ
อืมแล้วมันพอไหมล่ะ
งบเราตอนนี้ดูไปแล้วก็น่าจะพอใช้ได้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ แต่ถ้าไม่พอจริงๆดิฉันก็สามารถที่จะดึงเอารายได้จากส่วนต่างๆมาเสริมให้ได้ค่ะ
<laughs> ผมมองคนไม่ผิดจริงๆนะที่ให้อาจารย์มารับผิดชอบเรื่องนี้
แหมขอบพระคุณมากทีเดียวค่ะ
อืมไม่เป็นไร
เอ๊ะแต่ท่านอธิการบำเรอคะแล้วเรื่องห้องทำงานของอาจารย์ภูวดลล่ะคะ
อ๋อไอ้เรื่องนี้มันต้องรอถึงพรุ่งนี้นะถ้าเกิดทางชมรมรักหนังเขายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแล้วก็ก็จะให้อาจารย์มิตรย้ายออกและให้อาจารย์ภูวดลเข้าไปอยู่แทน
ค่ะอุ้ยแต่แหมเมื่อกี้ดิฉันเดินผ่านแวะเข้าไปดูนะคะขนลุกทีเดียวล่ะ มันสกปรก รกรุงรัง ทึมมืดเหมือนห้องผีสิงเลยค่ะ ดิฉันก็เลยคิดว่าเราน่าจะตกแต่งทุบตรงนั้นซ่อมตรงนี้จัดการให้ดูใหม่เอี่ยมดีไหมคะ
อืมอาจารย์แต่เราคงไม่มีงบประมาณพอขนาดนั้นหรอกนะ
พอสิคะดิฉันเนี่ยได้จัดสรรปันส่วนคำนวณดูแล้วเนี่ยว่าตกแต่งห้องทำงานใหม่ของอาจารย์ห้องเดียวเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรมากเลยแล้วดิฉันก็ขอรับผิดชอบงบประมาณตรงนี้เองค่ะ แล้วอาจารย์ภูวดลน่ะเป็นนักบาสทีมชาติที่จะมาช่วยเหลือทีมของเราโดยตรงเลยนะคะเราจะปล่อยให้ไปอยู่ห้องซอมซ่ออย่างนั้นได้ยังไงกันล่ะคะ อย่าลืมนะคะท่านอธิการบำเรอ ว่าอาจารย์ภูวดลเนี่ยแกเป็นความหวังซึ่งจะนำพาแห่งชัยชนะและความสำเร็จมาสู่นักบาสทีมของมหาวิทยาลัยของเราค่ะ
โอ้โห มีความสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะว่าไม่สำคัญก็สำคัญนะคะเพราะการซ่อมแซมในครั้งนี้ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ท่านอธิการบำเรอ ผ่องอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะต้องถูกกล่าวขวัญในทางที่ดีว่าเป็นผู้มีน้ำใจโอบอ้อมอารีเห็นใจผู้ใต้บังคับบัญชา ฟังดูดีออกนะคะ
กูดไอเดีย เห็นด้วย
เป็นอันตกลงใช่ไหมคะ
เอาตามนั้นดิ
เฮ้อ
นี่เป็นอะไรกันไปหมดวะหน้าอย่างกับหมาอมบวย
เบื่อว่ะ
เออเรื่องเร็วอะเด้นี่ตั้งแต่ที่แกไปรับน้องมาเนี่ยแกไม่ดีกันอีกเหรอวะ
แกเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม
เฮ้ย
เสียมูดหมดเลยว่ะ
รักเป็นพิษจริงๆ อ้าวนี่ก็อีกคน นาตาลี เรามีข่าวมาบอกอยากฟังแม่
ว่ามาสิ
คือฉันเนี่ยไปสืบเรื่องอาจารย์ภูวดลกับอาจารย์เพชรลามาแล้วนะเว้ย
พอแล้วทนฟังไม่ได้ไม่อยากจะรู้
เวอร์อีกแล้วแกไม่อยากฟังใช่ไหม ไม่อยากรู้ใช่ไหมว่าที่จริงเขาสองคนอ่ะไม่ได้มีอะไรกัน
จริงเหรอไหนว่ามาสิ
เฮ้ยไหนแกบอกไม่อยากรู้ไง
ก็ตอนนี้จะอยากรู้ไม่ได้หรือไงเร็วๆ
คือเขาสองคนอ่ะไม่ได้เป็นแฟนกันแต่พอดีเลิกงานดึกทั้งคู่ แล้วก็บ้านอ่ะดันอยู่ทางเดียวกันอาจารย์เพชรลาก็เลยขอติดรถกลับไปด้วยแค่นั้นเอง
อ๋อก็เท่ากับว่าตอนเนี้ยอาจารย์ภูวดลอ่ะเขาก็ยังเปลี่ยวใจอยู่นะสิ
เปลี่ยวใจของแกวะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
เออ นี่ นาตาลีแกอย่าลืมนะเว้ยว่าสองว่าคนสองคนนะเวลาใกล้ชิดกันแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแฟนกันขึ้นมาหรือเปล่าเมื่อไหร่แกก็ไม่รู้แกเด็กขนาดนี้นะเลิกหวังซะเถอะ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ช่างมันเถอะถึงตอนนั้นน่ะค่อยว่ากันใหม่แต่ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยนะฉันน่ะยังมีความหวังอยู่
เอ๊ะพวกเธอ รู้จักในบิ๊กในแดนไหม
หน้าล่ะหน้าล่ะหน้า
นี่นักศึกษา พวกพวกเธอแหละ อยู่คณะเดียวกับในบิ๊กในแดนใช่ไหม
อ๋อค่ะ เอ่อ บิ๊กกับแดนนี่ใช่คนที่ตัวเตี้ยๆล่ำๆตัดผมหน้าม้าเต๋อปะคะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันคนละบิ๊กคนละแดนกันแล้วไอ้คนที่มันซนๆมันไวๆเหมือนลิงอะซ่าๆกวนๆหน่อยอะ
โอ้ย อย่างนั้นหนูไม่รู้จักแล้วค่ะอาจารย์ เอ่อแต่ว่าอาจารย์มีอะไรกับบิ๊กแดนหรือเปล่าคะเผื่อหนูเจอเขาเนี่ยหนูจะได้บอกเขาว่าอาจารย์กำลังตามหาเขาอยู่ค่ะ
แค่จะให้ไปรับผิดชอบไอ้เครื่องฉายหนังที่มันมันทำพังไว้น่ะสิ
อื
เป็นลูกผู้ชายเนี่ยทำอะไรก็น่าจะรับผิดชอบกันบ้าง
ม อะไรของเขา
เฉยเฉยเนาะ
แล้วเขาชื่ออะไรล่ะ
ไปสักที ต้องคอยหลบแกทุกวันเลยเนี่ย ตามตื้อไม่เลิกจริง
อ้าว แล้วนายสองคนไปทำอะไรเข้าล่ะถึงได้โดนตามจิกตัวซะขนาดนั้นอะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็ไอ้เรื่องเครื่องฉายหนังนั่นน่ะแหละไม่รู้ว่าจะซีเรียสอะไรกันมากมาย
นี่บิ๊กกระแดนฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกนายไปทำอะไรไว้อะ แต่นายต้องรู้ตัวเองสิว่าตัวเองทำอะไรผิดทำอะไรถูกอะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะเป็นคนยังไงอะแต่พวกฉันอะรับไม่ได้เลยนะถ้ารู้ว่าพวกนายเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้
อ่ะเริ่มกันได้ ดีมากนั่นแหละ ไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ดีมาก ใครเขาส่งลูกกันแบบนั้นล่ะนาตาลี เวลาส่งลูกบาสนะ เราต้องใช้หัวไหล่ในการส่งแล้วก็มือในการ control ลูก อ่ะลองดูสิ อ่ะส่งกลับมา นั่นแหละ แล้วชูตบาสนะเวลาเราชูตลงแป้นเนี่ยนาตาลีก็ทำเหมือนกันนะคือใช้หัวไหล่แล้วก็มือในการ control นะอย่างเงี้ยดูอาจารย์นะแล้วก็ชูตไปอ่ะลองดู อืม ไม่เลวนะ เรียนรู้ได้เร็วนี่นาตาลี ดีมากดีมาก อ่ะ
แกเอาแรงมาจากไหนวะ
เรามาเริ่มกันใหม่นะอ่ะส่งให้นาตาลีเขาไปนาตาลีหนึ่ง
แรงใจโว้ ย
สอง สาม สี่ ห้าเร็วรับดีๆส่งดีๆหัวไหล่แล้วก็มือ control ลูกด้วย อ่ะหนึ่ง สองหัวไหล่มือ